สวัสดีค่ะ พบกับโบนะคะ และรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะโบจะพาทุกท่านค่ะมาชมบ้านทาวน์โฮมนะคะ ที่อยู่ในย่านของอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะ กับโครงการศุภาลัยโนโววิลค่ะ หรือว่าที่ป้ายโครงการนะคะ บริเวณด้านหน้าจะเขียนว่าโนโววิล by ศุภาลัยค่ะ หาไม่ยากเลยนะคะ อยู่ที่ตำบลบางขะแยงอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะสำหรับที่นี่นะคะเป็นโครงการบ้านทาวน์โฮมขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำและ 1 ที่จอดรถค่ะ โครงการนี้นะคะมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เข้าออกด้วยระบบ Easy Pass นะคะ และก็มีกล้องวงจรปิดติดตลอดทั่วทั้งหมู่บ้านค่ะ เดินทางได้สะดวกสบาย มีสถานที่สำคัญที่อยู่ใกล้กับที่นี่ค่ะ ทั้งเซ็นทรัลเวสเกตนะคะโรงพยาบาลค่ะ และสถานศึกษาด้วยสำหรับใครอยากจะรู้ว่าบ้านนี้นะคะ เป็นยังไง เดี๋ยวตามโบไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กันบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ที่นี่ค่ะตั้งอยู่บนบ้านเลขที่ 199/70 ค่ะ อยู่ที่ตำบลบางขะแยงอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะสำหรับในบ้านนี้นะคะ มีขนาดพื้นที่ค่ะอยู่ที่ 18 ตารางวา 91 ตารางเมตรค่ะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำและ 1 ที่จอดรถค่ะ ด้านในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะเมื่อเราเดินเข้ามาด้านในของตัวบ้านนะคะ เราจะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ ถัดจากห้องโถงนะคะ ที่เป็นฝั่งพื้นที่ที่อยู่ตรงกับที่จอดรถค่ะ จะมีพื้นที่ว่างที่คุณสามารถทำเป็นมุมทำงานหรือว่ามุมอ่านหนังสือก็ได้ และก็ยังมีบริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่กว้าง ซึ่งคุณสามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้าง หรือว่าไว้ตากผ้าก็ได้ค่ะ และบริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำส่วนด้านบนเป็นไง เดี๋ยวเราตามไปชมเลยค่ะ ค่ะสำหรับบริเวณชั้น 2 ตรงนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอนด้วยกันค่ะ บริเวณส่วนด้านหน้าบ้านทั้งหมด 2 ห้องนอน และด้านหลังบ้านอีก 1 ห้องนอนค่ะ และชั้น 2 ตรงนี้จะมีอีก 1 ห้องน้ำนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ใครที่อยากจะได้บ้านที่เหมาะสำหรับทุกครอบครัวนะคะ อยู่กันแบบเป็นครอบครัวเหมาะมากๆเลยสำหรับโครงการนี้ค่ะ สำหรับห้องแรกที่โบพามาชมกันตรงนี้นะคะ เป็นห้องขนาดใหญ่ค่ะ หรือว่าห้อง Master Bedroom ห้องนี้จะอยู่ในส่วนของด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ห้องค่อนข้างใหม่และก็ใหญ่มากค่ะ คุณสามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตหรือว่า King Size ได้นะคะ ส่วนในห้องก็จะมีการติดเหล็กดัดมุ้งลวดและผ้าม่านให้เรียบร้อยเลยค่ะ และอีก 2 ห้องนอนนะคะ จะเป็นห้องนอนขนาดกลางค่ะ ซึ่งตรงนี้คุณสามารถนะคะทำเป็นห้องนอนสำหรับน้องๆหนูๆนะคะ หรือว่าห้องรับรองแขกค่ะ หรือว่าใครอยากจะทำงานที่บ้านก็สามารถทำเป็นห้องทำงาน หรือว่าห้องพระก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
การเดินทางไปยังศุภาลัยโนโววิลล์ เริ่มต้นที่หน้าโรงเรียนหอวังนนทบุรี ขับตรงไป 3 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนปทุมธานีสายใน ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยธรรมสุธี ขับต่อไปอีก 200 เมตร จุดหมายจะอยู่ด้านหน้าค่ะ
เป็นยังไงกันคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการศุภาลัยโนโววิลที่โบพามาชมกันวันนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจทุกท่านเลยค่ะสำหรับบ้านทาวน์โฮมนะคะ ที่เหมาะสำหรับทุกครอบครัวแบบนี้ และก็อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะท่านไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาชมบ้านหรือว่านะคะอยากจะสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อพวกเราได้ค่ะผ่านทางช่องทาง Facebook นะคะ J Asset Management หรือที่นี่ค่ะ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะโบยังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ใครอยากจะยื่นสินเชื่อ หรือว่าอยากจะปรึกษานะคะ ก็สามารถสอบถามได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ EP หน้าโบจะพาไปชมบ้านที่ไหนติดตามกันได้สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ